เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสีย
พี่ต้อง พี่ต้องมีเรื่องอะไรจะพูดกับน้องเหรอคะ น้องว่าเอาไว้คุยกันวันหลังก็ได้ พี่ต้องเพิ่งกลับมาเหนื่อยๆอะน้องว่าไปพักผ่อนให้หายเหนื่อยซะก่อนดีกว่านะคะ
มันจะไม่ได้จ้ะ พี่ต้องการรู้ความจริงเดี๋ยวนี้ดาวน้อย
ความจริง เรื่องอะไรเหรอคะ
ดาวน้อยเป็นคนวางยาหม่อมย่าใช่ไหม
คนที่วางยาหม่อมย่า คือพี่ต้อยต่างหากล่ะคะ น้องรู้มาโดยตลอดค่ะ ว่าคนที่ปลอมตัวมาเป็นพี่ต้องคือพี่ต้อย แต่ว่าน้องก็ทำอะไรไม่ได้ พี่ต้อย ทำได้ทุกอย่าง เพื่อที่จะได้ครอบครองวังแสงสูรย์ แม้กระทั่ง ฆ่าพี่ชายของตัวเอง แล้วกับหม่อมทำไมพี่ต้อยจะทำไม่ได้ล่ะคะ
เพราะว่ามีดาวน้อยเป็นคนบงการนะสิ ต้อยถึงทำได้ทุกอย่าง
พี่ต้อง ทำไมพี่ต้องพูดแบบนั้นล่ะคะ
ไม่ใช่พี่คิดอย่างไรล่ะ ให้พี่คิดว่า ต้อยเนี่ยเขา ต้องการวังแสงสูรย์มากถึงขั้นที่เขาจะฆ่าหม่อมย่าอย่างนั้นนะหรอ ต้อยรักหม่อมย่าขนาดไหน ทุกคนในวังแสงสูรย์นี่รู้หมด เพราะฉะนั้นมันไม่มีวันเข้าใจไหมดาวน้อย พี่ต้อยเขาจะคิดฆ่าหม่อมย่าด้วยตัวของเขาเอง แต่ถ้าวังนี้ขาดหม่อมย่าไปคนหนึ่ง ตำแหน่งคุณผู้หญิงของวังแสงสูรย์เนี่ย จะตกเป็นของใครล่ะ พี่ถามว่าจะตกเป็นของใคร ของดาวน้องไม่ใช่เหรอ
แต่น้องไม่เคยคิดจะฆ่าหม่อมเลยนะคะพี่ต้อง พี่ต้อยบอกกับน้องเองว่า พี่ต้อยแค่วางยาหม่อม แค่ให้หม่อมเป็นอัมพาต แล้ว พอเราสองคนแต่งงานกัน พี่ต้อยก็จะเลิกให้ยาหม่อม แล้วหม่อมก็จะหายเป็นปกติ พี่ต้องเชื่อน้องนะคะพี่ต้อง พี่ต้องคะเชื่อน้องนะคะพี่ต้อง
ไปได้อย่างไร ทำไปได้อย่างไร ถ้าน้องใช้ความรักอันยิ่งใหญ่ที่ต้อยมีมาเป็นเครื่องมือทำให้ต้อยเนี่ยต้องไปทำในสิ่งเลวๆเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างนั้นเหรอ ทำถูกแล้วเหรอดาวน้อง
พี่ต้องคะ น้องขอโทษนะคะพี่ต้อง พี่ต้องพี่ต้องให้อภัยน้องนะคะพี่ต้อง นะคะพี่ต้อง ให้อภัยน้องนะคะพี่ต้อง นะคะ น้องผิดไปแล้วน้องผิดไปแล้ว นะคะนะคะ
ได้จ้ะ ได้สิจ๊ะ พี่ไม่เคย ที่จะไม่ให้อภัยดาวน้องได้ พี่ให้อภัยดาวน้องได้ตลอดและที่สำคัญเนี่ย พี่เองก็จะกลับมาอยู่ที่นี่ด้วย เพราะฉะนั้นจำเอาไว้นะ อย่าให้มีเรื่องเลวๆแบบนี้เกิดขึ้นในวังแสงสูรย์อีก คุณรถ เธออยู่ที่ไหน คุณรถครับ คุณรถ คุณรถครับ คุณรถครับ คุณรถ ดาวน้อง จะบอกพี่ได้หรือยังว่าคุณรถอยู่ไหน คุณรถ คุณรถ คุณรถอยู่ข้างในหรือเปล่าครับ คุณรถ คุณรถ คุณรถครับ คุณรถอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า คุณรถ คุณรถครับ คุณรถ คุณรถครับ คุณรถได้ยินผมไหมครับ คุณรถ
เชิญทานน้ำก่อนนะเจ้าค่ะ
ขอบคุณครับ
ประเดี๋ยวเสียมารยาท
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
<laughs> ก็เมียกับอาจารย์นะคะสงสัยว่าทำไมคุณต้องอ่ะเธอออกจากโรงพยาบาลเร็วเจ้าคะ ก็เธอถูกรถชนไม่ใช่เหรอเจ้าคะ
อะไรนะครับ คุณต้อยถูกรถชน ชนแต่เมื่อไหร่ครับ
คุณต้องเนี่ยถูกรถชนมาหลายวันแล้วล่ะเจ้าค่ะ
แล้วนี่คุณต้อยเธอเป็นอะไรมากไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยศไกร คุณเข้าใจผิดแล้วนะเจ้าค่ะเชิญนั่งก่อนเจ้าค่ะ คือคุณต้อยนะเจ้าค่ะเธอตายไปแล้วส่วนคนที่ถูกรถชนก็คือคุณต้องเจ้าค่ะ
ผมเข้าใจอะไรไม่ผิดหรอกครับป้า คุณต้อยเธอยังไม่ตายครับ
จริงเหรอเจ้าคะ
คุณต้อยเธอปลอมตัวมาเป็นคุณต้อง
อุ้ย
แล้วคนที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คือหม่อมราชวงศ์ไอศูรย์สุริยฉัตรตัวจริง ที่ผมรับมาจากปากใต้ครับ
คุณรถครับ คุณรถ คุณรถได้ยินเสียงผมไหม คุณรถครับ
คุณรถไม่ได้อยู่ในนี้หรอกค่ะ
คุณรถครับ
พี่ต้องห่วงมันมากใช่ไหมคะ ห่วงมันมาก จนไม่เห็นน้องอยู่ในสายตาเลยใช่ไหมคะ พี่ต้องมากล่าวหาว่าน้องคิดจะทำร้ายหม่อม หาว่าน้องคอยบงการพี่ต้อย นั่นเป็นเพราะว่า พี่ต้องหมดรักในตัวน้องแล้วต่างหาก เพราะมันใช่ไหมคะ เพราะอีหนังชนที่รถใช่ไหมคะใช่ไหมคะตอนนี้
นี่ไม่ใช่เวลาจะมาพูดเรื่องนี้นะ
น้องว่า คุณรถไม่ได้อยู่ในห้องนี้หรอกค่ะ พี่ต้องลงไปหาคุณยศไกรเถอะค่ะ เธอรอนานมากแล้ว
จ้ะ
โอ๊ย โอ๊ย มีอะไรเหรอคะ
เสียงคุณรถ
น้องไม่เห็นได้ยินอะไรเลยนี่คะ น้องว่า พี่ต้องคงจะหูฝาดไปแล้วกระมังคะ
คุณรถครับ
พี่ต้องคะ น้องว่าคุณรถไม่ได้อยู่ในนี้หรอกค่ะ เชื่อน้องนะคะเลิกหาเขาเถอะค่ะนะคะ พี่ต้องค่ะ
คุณรถครับ
คุณต้องเจ้าขา
มีอะไรในจัน
คุณต้องคุณต้องของอีฉันจริงๆด้วยทูหนัวทูหนัว
ในจัน นี่ในจันรู้ได้ยังไง
คุณยศไกรเล่าความจริงให้อีฉันทราบหมดทุกอย่างแล้วล่ะเจ้าค่ะ อีฉันดีใจเหลือเกิน
ฉันก็ดีใจจ้ะนายจัน
ที่คุณต้องปลอดภัยนะเจ้าค่ะ
ฉันไม่เป็นอะไรเลยนะ
เจ้าค่ะ
ฉันดีใจนะที่ได้กลับมาอยู่กับนายจันแล้วก็ กับทุกคน
เจ้าค่ะ
นายจันจ๊ะ เจอคุณรถบ้างไหม อยู่ไหน
ไม่เห็นเลยเจ้าค่ะ ไม่ทราบว่า กลับไปเยี่ยมคุณต้อง คุณต้อย ที่โรงพยาบาลหรือเปล่าก็ไม่ทราบเจ้าค่ะ
โรงพยาบาล ต้อยเป็นอะไรนายจันทำไมไปอยู่ที่โรงพยาบาลล่ะ
คุณต้อยถูกรถชนเจ้าค่ะ
ใครชน
อีฉันก็ไม่ทราบเจ้าค่ะ แต่เมื่อวันก่อนนะเจ้าค่ะ มีตำรวจมาที่วังด้วยล่ะเจ้าค่ะ ใช่ไหมเจ้าค่ะคุณดาวตำรวจมานะเจ้าค่ะ
พี่ต้องจะไปไหนคะ
พี่จะไปหาต้อย
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเจ้าค่ะคุณต้องเจ้าค่ะแล้วคุณต้องจะไปยังไงเจ้าค่ะให้อีฉันไปตามบ่าวผู้ชายมาขับรถให้ไหมเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะอาจารย์เดี๋ยวฉันไปกับคุณยศไกรได้
เจ้าค่ะ
อย่าไปเลยค่ะพี่ต้อง ถึงพี่ต้องไป ก็ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ พี่ต้องไป อาการของพี่ต้อยก็ไม่ดีขึ้น
ดาวน้องพูดแบบนี้ออกมาได้ยังไง ตอนแรกพี่แค่คิดว่าดาวน้องไม่ได้รักต้อย ไม่เห็นในคุณค่าในความรักของต้อย แต่นี่ดาวน้องไม่เห็นแม้แต่คุณค่าของชีวิตต้อยเหรอ นี่นะ ผู้หญิงที่พี่เคยรัก ผู้หญิงที่ไม่ว่าใครต่อใครก็ยกย่องอยากจะให้เป็นคุณผู้หญิงคนใหม่แห่งแสงสูรย์ เป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอ ดาวน้อง
ทำไม พี่ต้องกลับมาตอนนี้ด้วย พี่ต้องจะกลับมาลงโทษน้อง ที่น้อง ทำให้ไอ้ต้อยมันเป็นง่อย พี่ต้อง ก็จะกลับมาแต่งงาน กับอีนางโชติรัตน์ ไม่ ฉัน จะไม่มีวันยอมให้ใคร ได้มาเป็นคุณผู้หญิงแห่งแสงสูรย์เป็นอันขาด ใครเดิม